เอาละครับสวัสดีครับเพื่อนๆมีของที่สวยให้เพื่อนๆชมอีกแล้วครับผม ชุดนี้คือเป็นชุดยอย8ทิศของ Isuzu d-max ตัวสูงนะครับผม เป็นยอย8ทิศ รถที่มีความสูง อย่างเช่น เป็นชุดยกนะครับมันมีความสูงระดับความชันของเพลากลางมันบวกเยอะ นะครับผมอันนี้เราก็ออกตัวหรือเวลาขับเคลื่อนนะครับเขาจะมีเสียงกระพือบ้างนะครับผมส่วนตัว8ทิศนี้ช่วยได้เลยนะครับดีมากงานจับขันน็อตนะครับไม่ต้องดัดแปลงตัวรถอะไรมากมายนะครับอุปกรณ์ก็จะมีแผ่นอะแดปเตอร์บ่านั่งรองรับนะครับผมส่วนข้างหน้าก็จะเป็นยอย8ทิศทั้งเส้นนะครับทั้งเส้นก็จะเป็นการเปลี่ยนแป๊บทั้งเส้นนะครับส่วนที่เห็นตัวนี้ก็คือเป็นยอก ของเขานะครับเป็นยอกตัวนี้ทำขึ้นมาเพื่อที่จะให้เข้ากับตัว เฟืองสวมอันเดิมนะครับผม พอดีพอดีให้มันรับกับ8ทิศตัวที่สร้างขึ้นมานะครับ ดีเยี่ยมเลยนะครับตัวนี้แนะนำรถที่มีอาการกระพือยอย8ทิศ ช่วยได้ ครับ ขอบคุณครับ